สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ไม่ผิดช่องนะครับ ช่อง ArtBake นะครับ แต่วันนี้นะครับผมนะครับอยากจะทำพริกดองนะครับพริกฮาลาปิโยชาลาปิโยหรือว่าพริกเม็กซิกันนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคพริกหลายชื่อมากนะครับ หน้าตานะครับจะคล้ายๆกับพริกหยวกเนาะแต่จะมีความใหญ่แล้วก็มีกลิ่นที่หอม อันนี้เดี๋ยวเราเอาพริกนะครับไปล้างนะครับล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็ผึ่งให้แห้งอ่าอย่าลืมนะครับขวดโหลเอาไปลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อก่อน นะครับแล้วก็ขวดโหลพักไว้ให้แห้ง ตัวพริกก็เช่นกันนะครับล้างแล้วก็พักไว้ให้แห้ง นะอันนี้นะครับพริกของผมล้างไว้แล้วก็แห้งนะครับ ส่วนผสมของน้ำดองนะครับน้ำที่ใช้ดองพริกก็จะมีน้ำมีน้ำส้มสายชูนะครับผมใช้เป็นเวเนก้านะครับ มีน้ำตาลทราย มีเกลือ แล้วก็มีกระเทียมถ้าใครไม่ชอบกลิ่นกระเทียมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปทำน้ำดองกัน วิธีการนะครับก็ตั้งไฟ นะ ผมก็จะใส่น้ำลงไปเลย นะครับ ส่วนตัวน้ำส้มสายชูนะครับถ้าใครไม่มี white wine vinegar เหมือนผมนะก็ใช้น้ำส้มสายชูปกติก็ได้นะครับ จะต้มไปเลยนะครับพร้อมกับน้ำก็ได้หรือว่าจะเอาไว้ใส่ตอนหลังนะครับพอเรา ตัวน้ำเราได้ที่นะครับค่อยใส่น้ำส้มสายชูก็ได้เพื่อเป็นการ cool down ให้ตัวอุณหภูมิของตัวน้ำดองเนี่ยลดลงเร็วขึ้น นะอันนี้ผมคนน้ำตาลกับเกลือให้ละลายแล้วก็ต้มนะครับต้มแค่พอเดือดนะครับไม่ให้เดือดจัดนะเพราะว่าถ้าเขาเดือดจัดๆเดี๋ยวอาจจะเป็นมีเกล็ดน้ำตาลเกิดขึ้นนะครับโอเค จากนั้นนะครับผมก็ปิดไฟ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะครับ white wine vinegar นะครับก็ทำจาก องุ่นนะครับก็จะหมักสไตล์กับไวน์หรือว่าพวกไซเดอร์นะครับวิธีการทำเนาะ ก็จะมีประโยชน์กับร่างกายมากกว่านะครับ โอเคคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ แต่ว่ากลิ่นของ <laughs> white wine vinegar นี่ก็ค่อนข้างจะแรงนะครับ อ่าโอเคพักให้เย็นสนิทนะครับแล้วค่อยเอามาใส่น้ำดองกัน อ่ะทีนี้นะครับตอนที่รอน้ำสำหรับดองพริกเย็นนะครับผมก็มาตัดแต่งนะครับจะ ตัด ก้านเขาออกนิดนึงนะครับวันนี้นะครับผมจะทำเป็นสองแบบเนาะจะดองแบบทั้งเม็ด กับดองแบบหั่นเป็นแว่นๆนะครับถ้าเราจะดองแบบทั้งเม็ดนะครับเราก็เจาะนะครับทิ่มลงไป นะครับเพื่อที่เวลาที่เราใส่พริกแล้วก็เทน้ำดองไปเนี่ยน้ำที่ใช้ดองนะครับเขาก็จะเข้าสู่ตัวแกนของพริกได้ เนาะก็แทงเข้าไปครับทิ่มเข้าไป นะ ถ้าใครชอบพริกนะครับพริกดองแบบนิ่มๆนะเราจะใส่ตอนที่น้ำยังร้อนอยู่แต่ว่าผมเนี่ยอยากให้พริกกรอบๆนะครับผมจะใส่ตอนที่น้ำดองเนี่ยเย็นแล้วนะครับก็เรียงเข้าไปเลยนะครับ นะจะเรียงแบบไหนก็ได้นะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับโหลหนึ่งเดี๋ยวผมพักไว้ก่อน อีกโหลหนึ่งนะครับจะหั่นเป็นแว่นๆนะ ขวดโหลนะครับอย่าลืมนะครับล้างแล้วก็ลวกน้ำร้อนพักให้แห้งนะครับผึ่งให้แห้ง อันนี้นะครับก็หั่นเป็นแว่นๆ จริงๆวิธีนี้เราสามารถใช้พริกอะไรมาดองก็ได้นะครับ หลักการจะคล้ายๆกับการทำอาจาดเนาะอาจาดบ้านเรา ใส่ลงไปเลย ตัวพริกนะครับพริกคาราบิโญเนี่ยผมสั่งมานะครับสั่งมาประมาณสองกิโลนะทำแล้วก็ยังเหลือเนาะ อ่าโอเคตอนนี้นะครับน้ำดองของผมก็เย็นแล้วผมก็ใส่ ลงไปเลยใส่ให้ท่วมเลยนะครับ ตัวที่เป็นแบบเม็ดเนี่ยข้างในเขาจะมีพื้นที่ว่างนะครับฉะนั้นเดี๋ยวผ่านไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวน้ำเขาก็จะลดลงเนาะเราค่อยเติมน้ำเพิ่มเข้าไปเติมน้ำสำหรับดองเพิ่มเข้าไป ส่วนอันนี้นะครับเทไปได้เลย โอเคปิดฝานะครับแล้วก็พักไว้ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง นะหลังจากนั้นก็เอามารับประทานได้เลยครับ อันนี้นะครับผม <laughs> ดูนะดูช่องของบูมธลิตนะครับที่เขาไปกินร้านเจมี่เบอร์เกอร์นะครับแล้วก็ตัวเบอร์เกอร์นะครับเขาใส่ตัวพริกดองคาราบิโญก็เลยคิดว่าอยากจะลองทำนะ อ่านี่นะครับผมไม่ได้ถ่ายตอนชิมให้ดูนะผมก็เอามาโรยบนแซนด์วิชนะครับที่ผมทำไว้ รสชาติของพริกนะครับจะมีความกรอบแล้วก็มีความเปรี้ยวอมหวานนะครับมีเค็มนิดๆคือกินเข้ากับพวกแซนด์วิชหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์นี่ค่อนข้างจะอร่อยมากๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับลองทำกันดูนะครับทำไม่ยากนะครับแล้วก็อร่อยด้วย นะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ